สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วิธีการเอาฐานล่างของยอหญิงกับถอฐานออกนะครับ เพื่อพิมพ์ภาษาบาลี ในฟอนต์ Sarabun PSK ครับ ปกติเวลาเราพิมพ์มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราไปวิธีการนะครับ เราไปกดที่แทรกนะครับ ที่เมนูแทรกปุ๊บ แล้วก็มาที่สัญลักษณ์กดสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ แทรกแทรกสัญลักษณ์ครับ อ่า แล้วก็เราก็หาฟอนต์ชื่อว่า ที เอส พี เอช นะครับ พี เอช หาฟอนต์นี้ จากนั้นไปหา หาอักษรนะครับ หาตารางมันจะมีตารางอักษรขึ้นมา ให้ไปหายอหญิงที่ไม่มีฐานล่างนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างล่างสุดนี่แหละ แล้วก็กดแป้นคีย์ลัดครับ กดตรงนี้กดปุ่มคีย์ลัด เพื่อจะสร้างคีย์ลัดขึ้นมาว่าถ้าเรากดคีย์ลัดนี้นะครับ มันจะขึ้นยอหญิงขึ้นมาเลยนะครับ ยอหญิงที่ไม่มีฐานล่างครับนี่อ่ะนี้เราก็ไป กดอะไรแป้น คีย์ลัดอะไรก็ได้นะครับ กด control ค้างไว้แล้วก็กดสมมติว่าผมจะกดเลขหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นมานี่ครับ control หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ มาที่มาที่ มาที่กำหนดค่าครับ กดกำหนดค่าครับปึ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้คือคีย์ลัดเดิมที่ผมทำไว้แล้ว อันนี้คีย์ลัดใหม่นะครับ อ่าโอเคก็ปิดนะครับ ทีนี้ถอฐานครับถอฐานอยู่ตรงไหน หาถอฐานก่อน อ่านี่ไงถอฐานที่ไม่มีฐานล่างปึ๊บกดตัวนี้ครับ กดถอฐานเลย แล้วก็กดคีย์ลัดครับ ถอฐานนี้ผมจะตั้งเป็น control control ค้างไว้แล้วก็กดเลขสองแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ control อ่า control เลขสองอ่ากดปิดนะครับ นี่แหละลืมไปเอาใหม่เอาใหม่ ลืมกำหนดค่า control เลขสอง control เลขสองนะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วอืม เสร็จแล้วต้องมากำหนดค่านะครับ ไม่งั้นมันจะไม่กำหนดค่าให้เรากำหนดค่าครับโอเคครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ปิดออกมาครับ ออกมา อ่าทีนี้ ถ้าผมกด control เลขหนึ่งครับ มันก็เยี่ยมยอหญิงนะครับ ยอหญิง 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 ยอหญิงนะครับ เห็นไหมครับ control เลขหนึ่ง ถ้า ถ้า control control เลขสองนะครับ ก็จะเป็นทอฐานนี้นะครับ นะครับ ก็ ก็พิมพ์อักษรนอกนั้นก็พิมพ์ตามปกติครับ พิมพ์ตามปกตินะ พิมพ์ตามปกติไปเลย โอเคนะครับ